ใครไม่แถมออยแถม ใครไม่ลดออยลดนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องออยขายฟอร์ดนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆจ๋าตัวด้านหลังน้องนี้เลยนะคะ เป็น Ford Everest Titanium ขับ 2 นะจ๊ะ เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะคะพี่ๆนะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ นี่เลยพี่ๆจ๋าค่าตัวน้องราคาเต็มนะคะ 1,767,000 บาทนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราไปชมกันท้ายคลิปว่าน้องจะให้ส่วนลดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเขาแต่งอะไรกันมาบ้างนะคะพี่ๆนะ นี่เลยจ้าในส่วนของด้านหน้านะคะ นี่เลยเป็นไฟหน้า LED นะคะพี่ๆนะ และในส่วนของตัวกันชนนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆจ๋าเป็นตัวกันชน Y นะคะ และยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังใส่เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์มาให้ด้วยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ และยังมีไฟนี่เลยค่ะพี่ๆ3จุดนะคะ อันนี้พี่ๆสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ มีสีขาวกับสีส้มนะคะ แล้วนี่เลยจ้ะพี่ๆจ๋าตัวอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์เลยนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ แต่งมาหล่อมากๆเลยนะจ๊ะ และไปดูด้านข้างกันค่ะพี่ๆว่ามีอะไรกันมาบ้างนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆขาในส่วนของตัวคิ้วล้อนะจ๊ะ เป็นคิ้วล้อวิกเตอร์นะคะพี่ๆนะ ตัดขาวตัดดำก็คือหล่อมากๆเลยนะคะ และนี่เลยจ้ายางเขานะคะ เป็นยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางโตโยไทนะคะพี่ๆนะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้วนะจ๊ะพี่ๆนะเดี๋ยวไปดูกันด้านข้างอีกนะคะพี่ๆนะ นี่เลยจ้ะพี่ๆนะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ หูกระจกนะคะ จะครอบค่ะเขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์มานะคะ และนี่เลยจ้ะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาให้นะคะ และเดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะพี่ๆนะ นี่เลยค่ะพี่ๆจ๋าภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางนะจ๊ะพี่ๆนะ ขนาดจอหลังพวงมาลัยของเขานะจ๊ะขนาด 8 นิ้วนะคะ ขนาดจอกลาง 12 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Plus ได้นะคะพี่ๆนะ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือ ค้นหาตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ และยังปลดล็อกล็อกรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะพี่ๆนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 สปีดนะคะพี่ๆนะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าและพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ โหมดการขับขี่ของเขานะคะพี่ๆนะจะมีทั้งหมด 4 โหมดนะคะ ตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่ในส่วนของตัวถังน้ำมันก็ wrap สติกเกอร์มานะคะพี่ๆนะนี่เลยถังน้ำมันนะจ๊ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ บรรจุได้ 80 ลิตรนะคะ และยังมีตัว AdBlue นะคะพี่นะช่วยลดสีลดกลิ่น ช่วยลดควันดำนะคะพี่ๆนะ แล้วในด้านหลังนี้นะคะพี่ๆจ๋า นี่เลยเป็นกันชนท้ายนี่เลยค่ะพี่ๆจ๋าเป็นกันชนท้ายวายนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยจ้ะพี่ๆไฟท้าย signature นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะพี่ๆนะ และมาพร้อมกับนี่เลยจ้ะพี่ๆกล้องหลังและเซ็นเซอร์รอบคันให้นะคะ น้องออยจัดให้นะพี่ๆนะ ใครอยากแต่งรอบคันแบบนี้นะคะพี่ๆนะ จากราคาเต็ม 67,000 บาทจ้ะวันนี้ถ้าใครไม่รับแต่งนะคะ รับเป็นส่วนลดตัวรถนะพี่ๆนะเหลือเพียง 1,699,000 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะใครอยากแต่งแบบนี้หรืออยากรับส่วนลดหรืออยากได้ราคา 1,699,000 บาทติดต่อน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 097 นะคะ 979 0569 นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ